นะครับก็จะมาถึงวัดอรุณครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาไหว้พระปรางที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับเชื่อกันว่าจะทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์ทุกวันทุกคืนเลยครับ วัดอรุณราชวรารามสร้างในสมัยอยุธยาเดิมเรียกว่าวัดมะกอก ต่อมาได้เรียกว่าวัดมะกอกนอก เพราะได้มีการสร้างวัดขึ้นอีกวัดหนึ่งในตำบลเดียวกัน แต่อยู่ในคลองบางกอกใหญ่ชาวบ้านเรียกว่าวัดมะกอกใน และจึงเรียกวัดเดิมว่าวัดมะกอกนอก เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงตั้งราชธานีที่กรุงธนบุรีในพุทธศักราช 2310 ได้เสด็จมาถึงหน้าวัดนี้ตอนรุ่งแจ้ง จึงโปรดเกล้าให้เทียบเรือพระที่นั่งที่ท่าน้ำ เสด็จขึ้นไปสักการะบูชาพระมหาธาตุ ต่อมาโปรดเกล้าให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดมะกอกและเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าวัดแจ้งในรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดหลายอย่างและให้อัญเชิญพระบรมอัฐิของรัชกาลที่ 2มาบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสน์ของพระประธานในพระอุโบสถ เมื่อการปฏิสังขรณ์เสร็จ ก็พระราชทานนามวัดใหม่จากวัดอรุณราชธารามที่รัชกาลที่ 2ตั้งเป็นวัดอรุณราชวรารามครับ